โอ้ สุดจัดสุดจัด สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เพทาย Channel มาครับคลิปนี้เราอยู่กับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ อันนี้ตัวแรงนะครับผม <laughs> ตัวแรงตัวแรงรถเดิมๆนะครับ แรงแบบเดิมๆ โอ้ คันเร่งมีเท่าไหร่ใส่ให้เบิด นะครับคูโบต้าเนี่ยถอยหลังเดินหน้าเนี่ยคล่องนะครับผม กดเอาติ๊กเดียวนิดเดียว ถอยหน้าเดินหน้าเดินถอยหลังนี่คล่อง เพราะว่ามีปั๊ม shuttle นะครับ เออนี่ยังก็เดินเดินหน้าถอยหลังมันเห็นไหม shuttle นั่นแหละ เพราะว่าคูโบต้าผมไม่ค่อยเก่งปานใดอ่ะ วันนี้อยู่กับหน้างานมั่งโพ้นขี้ไถของแมคโครนะครับ แมคโครวันไหนมามั่งโพ้นไปเออ โอ้ คือแรงแท้แหละ อ่าคลิปนี้อยู่กับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เราสักหน่อยกับหน้าหน้างานดันดิน ดินเหนียวนะครับดินโพ่น แมคโครจกโพ่นไว้ โอ้เต็มใบเมฆเลย เออ คันเร่งมีเท่าไหร่เหยียบให้สุด ถ้าแกสั่งลุยว่างั้น นี่ครับเดินหน้าถอยหลังคล่องนะครับคูโบต้า เออถอยไปใช้อีกเนาะบาน จวด ดินเหนียวนะครับเกรดยากแน่หน่อย ผมคือดินทรายดิดินทรายเกรดง่าย อ่ะใกล้จะแล้วแล้วครับผม รูปกับไม่ได้รูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรูปแบบพอสเลิฟแล้วก็ไถหางสามพอพอได้ไถได้นะครับ บ่ให้มันสูงจนเกินไป อ่ะรูปอีกหน่อยก็แล้วแล้วครับ อืม ต่อวะ ต่อฝังดินบ่ อ๋อบ่แมนเว้ย นึกว่าต่อ เออ <laughs> โอ้ ลองมึงดินเหนียวหัวพูน ถ้าเหยียบรุ่นนี้ไม่ต้องถามว่าใส่รอบเท่าใดนะครับประมาณ สองพันถึงสองพันห้าร้อย บ่ละ ไม่ต้องถามว่ากินน้ำมันไหม <laughs> เออ เนี่ยครับกับปรับสโลปใส่กันแล้วก็จะไถหางสามพุ่นแล้วครับมองรถจอดอยู่ไกลพุ่น แมสซี่ครับฟอร์ดจอดที่พุ่นนะครับ แต่ว่าร้อยแปดไปปลูกอ้อยนะครับผม เพราะว่าเถ่าแก่คนมีรถสี่คัน เหยียบได้สะใจเลยว่าคันเร่งรถเนี่ย <laughs> อ่ะอีกจักหน่อยเฮ้า ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้ว ทีมงานนี่เพิ่นดีนะครับ ทีมงานนี่สุดยอดเลยครับ ดีเลยเขาเจ้ามีแมคโครพร้อม มีแมคโครมีรถตัด มีรถชีพโอ้ครบเครื่องอีหลีครับ รถไถสี่คัน รถตัดจอห์นเดียคันหนึ่ง แมคโครตัวหนึ่งนะครับ สุดยอด เป็นงาน เชลลิงนะครับเชลลิงนาดิน ให้มันเสมอกันจักหน่อยนะครับแล้วก็จะไถหางสาม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว อีกนิดเดียว อ่าเรียบร้อยแล้วมั้ง เสมอกันแล้วนี่ อันนี้ก็เอาละ ว่าได้ไถได้นะครับผม เอา เอา เอาจะลดนั่ง อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไหมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ